หลายคนกลัวการอยู่คนเดียว เพราะคิดว่ามันคือความเหงา แต่จริง ๆ แล้วมันคือโอกาสในการทำความเข้าใจตนเองใช่ไหมคะ เราจะใช้หลักสติเพื่อทำให้การอยู่คนเดียวมีความหมายได้อย่างไรคะ
ถูกต้องครับ การอยู่คนเดียวคือวิเวก ซึ่งเป็นสภาพที่เอื้อต่อการเจริญสติอย่างยิ่ง เมื่อไม่มีสิ่งรบกวนจากภายนอก เราจะใช้สติเพื่อสำรวจและเป็นเพื่อนกับตัวเองอย่างแท้จริง ทำให้ความเหงากลายเป็นความสงบและอิสระครับ
ถ้าอย่างนั้นเราควรเริ่มต้นจากการฝึกสมาธิในช่วงที่เราอยู่คนเดียวอย่างไรคะ เพื่อให้เกิดความสงบอย่างลึกซึ้ง
การอยู่คนเดียวเป็นโอกาสทองของการฝึกสมาธิครับ เริ่มต้นจากการนั่งสมาธิแบบง่ายๆ สัก 10-15 นาทีต่อวัน โดยใช้สติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก การทำเช่นนี้เป็นการสร้างบ้านให้จิตใจได้พักผ่อน และทำให้เราตระหนักรู้ถึงความคิดและความรู้สึกที่เกิดขึ้นครับ
แล้วถ้าเราไม่สามารถนั่งสมาธิได้นานๆ มีกิจกรรมอื่นที่สามารถทำได้เพื่อฝึกสติในขณะอยู่คนเดียวไหมคะ
มีครับ เราสามารถฝึกสติในกิจวัตรประจำวันได้เลย เช่น การเดินอย่างมีสติ คือการเดินจงกรม การกินอย่างมีสติ โดยให้ความสนใจกับทุกรายละเอียดของรสชาติ กลิ่น หรือสัมผัส การทำเช่นนี้ช่วยให้สติอยู่กับปัจจุบัน และลดความฟุ้งซ่านได้ครับ
สำหรับคนที่ชอบอ่านหนังสือ เราจะเปลี่ยนกิจกรรมนี้ให้เป็นเครื่องมือในการเจริญสติได้อย่างไรคะ
เปลี่ยนจากการอ่านแบบผิวเผิน เป็นการอ่านอย่างใคร่ครวญครับ อ่านช้าลง ใช้สติในการทำความเข้าใจถ้อยคำแต่ละประโยค และใช้เวลาใคร่ครวญว่า เนื้อหานั้นส่งผลต่อความคิดและความรู้สึกของเราอย่างไร การทำเช่นนี้คือการใช้ปัญญาและสติในการรับข้อมูลครับ
บางครั้งการอ่านหนังสือก็ทำให้เราคิดตามจนฟุ้งซ่าน เราควรจัดการกับความคิดที่เกิดขึ้นในขณะอ่านยังไงคะ
เมื่อความคิดฟุ้งซ่านเกิดขึ้น ให้ใช้สติรู้ทันว่ากำลังคิด แล้วดึงความสนใจกลับมาที่ตัวอักษรบนหน้ากระดาษอย่างนุ่มนวลครับ อย่าพยายามห้ามความคิด แต่ให้รู้ว่ามันเป็นเพียงอาการของจิตที่เกิดขึ้นชั่วคราว แล้วกลับมาจดจ่อกับการอ่านต่อครับ
การอยู่กับธรรมชาติดูเป็นวิธีที่ดีในการเยียวยาจิตใจ เราจะใช้หลักสติเพื่อเชื่อมโยงกับธรรมชาติได้อย่างลึกซึ้งขึ้นได้ยังไงคะ
เมื่ออยู่ในธรรมชาติ ให้ใช้สติในการรับรู้สัมผัสทั้ง 5 อย่างเต็มที่ครับ ฟังเสียงลม สูดดมกลิ่นดิน สัมผัสความเย็นของอากาศ หรือมองดูสีเขียวของต้นไม้ การทำเช่นนี้เป็นการออกจากโลกของความคิด และเชื่อมต่อกับความจริงที่อยู่ตรงหน้าอย่างบริสุทธิ์ครับ
แล้วถ้าหากเกิดความรู้สึกเหงาขึ้นมาจริง ๆ ในช่วงที่เราอยู่คนเดียว เราควรใช้สติรับมือกับความรู้สึกเหงานี้ยังไงคะ
ให้ใช้สติยอมรับและโอบกอดความเหงาครับ รับรู้ว่าความเหงานั้นเกิดขึ้นที่ใจ ไม่ใช่ปัญหาภายนอก หายใจเข้าออกลึกๆ และใช้ความเมตตาต่อตัวเองที่กำลังรู้สึกเช่นนั้น เมื่อเราไม่ต่อต้าน มันก็จะเบาบางลง และกลายเป็นความสงบได้ครับ
การอยู่คนเดียวอย่างมีสติ ช่วยให้เราค้นพบความสงบภายในได้อย่างไรคะ
เมื่อคุณอยู่คนเดียวอย่างมีสติ คุณจะมีโอกาสเผชิญหน้ากับความจริงของจิตใจตนเอง โดยไม่มีสิ่งปิดบัง เมื่อเราเข้าใจความคิด ความรู้สึก และความปรารถนาของเราอย่างชัดเจนแล้ว ความขัดแย้งภายในก็จะลดลง ซึ่งนั่นคือแหล่งกำเนิดของความสงบที่แท้จริงครับ
สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มฝึกการอยู่คนเดียวอย่างมีสติ ควรเริ่มต้นสร้างกิจวัตรที่ง่าย และทำได้ทุกวันอย่างไรคะ
ลองเริ่มด้วยช่วงเวลาสั้นๆ แห่งความเงียบครับ อาจจะเป็น 10 นาทีแรกหลังตื่นนอน หรือ 10 นาทีสุดท้ายก่อนนอน ปิดอุปกรณ์สื่อสารทั้งหมด แล้วนั่งเงียบๆ หรือจดบันทึกความคิดอย่างมีสติ การเริ่มต้นจากวินัยเล็กๆ จะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ครับ
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำที่เป็นประโยชน์มากค่ะ ช่วยสรุปหลักการสำคัญของการใช้สติ เพื่อทำให้การอยู่คนเดียวมีความหมายให้ฟังอีกครั้งได้ไหมคะ
โดยสรุปแล้ว การอยู่คนเดียวอย่างมีความหมาย คือการใช้สติเป็นเครื่องมือในการฝึกสมาธิ เพื่อสร้างความสงบ ใช้สติในการอ่านหนังสือ อย่างใคร่ครวญเพื่อเพิ่มปัญญา และใช้สติในการใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ เพื่อเชื่อมต่อกับปัจจุบัน และค้นพบความสงบที่แท้จริงในตนเองครับ